ผมจะเล่า part ของแมรี่บ้างนะครับ วันเดียวกันทั้งคู่ก็ไปเที่ยวมาทั้งวันในวันที่ร้อนระอุริมชายหาด พอกลับมาธงก็ดูบอลแมรี่เลยโกรธและชวนทะเลาะกันยกใหญ่ พอธงออกไปแล้ว แมรี่ก็รู้สึกว่าอยากอาบน้ำเลยเอาลำโพงบลูทูธที่ติดมาด้วยเข้าห้องน้ำและล็อก เปิดเพลงเสียงดังเพื่อสงบอารมณ์ของเธอ แต่พอเธอลงไปแช่น้ำเท่านั้นแหละ ร่างกายที่ยังร้อนอยู่ โดนน้ำที่เย็นจัดทำให้เกิด heat stroke ขึ้นมา และนอนเดี้ยงอยู่ในอ่างอาบน้ำ ส่วนตะธงที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ยังโมโหเคาะเรียกเหมือนคนบ้า เลยงอนกลับบ้านไปซะก่อน พอพลอยนั่งสมาธิแล้วเห็นนิมิตพวกนั้น จึงเล่าให้แมรี่ฟัง เธอร่ำไห้ออกมาและอยากขอโทษธงจริง ๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว แมรี่เริ่มทำใจยอมรับได้แล้ว และพร้อมจะจากไป ถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย ช่วยพาฉันไปหาธงหน่อยสิ พลอยถามว่าจะให้พายังไง พาไปได้หรอ แมรี่จึงชี้ไปทางซอกตู้เล็กๆ ในนั้นมีแหวนมั่นของเธออยู่ เธอช่วยพาเจ้าสิ่งนี้ ไปเยี่ยมธงที่สุสานที พลอยรับปากและแมรี่ เธอก็ต้องสัญญาด้วยนะ ว่าต้องไม่อยู่ที่นี่แล้ว และเธอก็เกี่ยวก้อยสัญญากับพลอย เช้าวันต่อมา พลอยโทรไปหาญาติของธงและได้ตำแหน่งที่เก็บอัฐิแล้ว จึงได้เอาแหวนวงนี้ไปวางไว้ตรงหน้าสุสานของธง เธอตั้งจิตอธิษฐาน แมรี่ ฉันทำตามที่เธอต้องการแล้วนะ คุณธงด้วยขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ สักพักก็มีวิญญาณชายคนหนึ่งยืนหลังแมรี่ แมรี่ เราขอโทษนะ เสียงที่คุ้นเคยนี้แมรี่จำได้ไม่เคยลืม และทั้งสองก็กอดกันและโบกมือให้กับพลอย เธอเป็นคนดีมาก เธอเอาแหวนของเราไปใช้ตามสบายเลยนะ เราเอาไปไม่ได้หรอก แหวนวงนั้นสองบาทเลยนะ อิอิ ลาก่อน และทั้งสองก็ได้จากไปในที่สุด <sighs> หวังว่าจะจบได้สักทีนะนางพลอย โชคหล่นจริง ๆ เงินเดือนสามหมื่นค่า service charge อีกเดือนละแสน แหวนอีกแสนกว่า วู้ สงสัยต้องเอาดีด้านปราบผีละ พลอยอุทานออกมาเสียงดัง จนชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังมาสักพัก ก็เอ่ยขึ้นว่า เธอชอบปราบผีเหรอ คุณพลอย พลอยรีบหันไปและเจอกับตาลุงเจ้าของนั่นเอง อ้าว คุณกิติมาได้ไงคะเนี่ย ตาลุงยิ้มให้ ขอบใจเธอมากนะ ทีนี้โรงแรมของฉันก็จะได้กลับมาสงบสุขได้สักที หนูดังหากที่ต้องขอบคุณที่ยื่นข้อเสนอให้หนูในวันนั้น ตาลุงจับคางเล็กน้อยว่าจะพูดดีหรือไม่ดี คือลุงเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆของลุงฟัง ก็มีคนสนใจหลายคนเลย เขาเสนอเงิน สิบ ล้านกับการช่วยกู้สถานการณ์โรงแรมของเขาให้หน่อย พลอยเกิดความฮะขึ้นอีกครั้ง เธอลองกลับไปคิดดูก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ แต่ได้ข่าวว่าเฮี้ยนมาก แล้วตาหลุมก็จากไปอีกแล้ว และทิ้งความสงสัยอีกตามเคย สรุปแล้วพลอยจะไปตามคำเชิญหรือไม่ มาเอาใจช่วยกันดีกว่า ฉันเกลียด